สวัสดีค่ะ Dalik chanel อ้าววันนี้จะพาไปดูอะไรกันไปดูกันไปดูกัน สวัสดีค่ะมาชวนเพื่อนๆทำ กล้วยฉาบกันดีกว่า กล้วยฉาบนะคะก็คือได้กล้วยดิบๆมาแล้วเราก็ตัดหัวตัดท้ายเพื่อเอายางออกมันจะได้ ไม่เปื้อนยางนะคะจะได้ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ เอามาแช่น้ำปูนกับน้ำเกลือนะคะในผสมไว้แล้วก็ เรามาปอกง่ายนะคะมันจะปอกแล้วเปลือกจะร่อนออกอย่างดีเลยค่ะ นำมาฝานบางๆนะคะ ใช้ที่ปอกผลไม้ฝานนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วใส่กล้วยที่เราฝานลงไปนะคะ แล้ว พอน้ำมันเงียบเริ่มไม่เดือดแล้วเราก็ตักน้ำเกลือลงไปนะคะเพื่อที่จะรีดน้ำมันไม่ให้ กล้วยฉาบเราอมน้ำมันนะคะ เราจะได้กล้วยฉาบที่มีรส เค็มๆมันๆเลยค่ะ ดูแล้วน้ำมันเริ่ม เงียบ ก็คือให้คนๆดูแล้ว รู้สึกกรอบๆนะคะ ให้ตัก น้ำเกลือลงไปเลยค่ะ1ช้อน 1ช้อนแกง แล้วน้ำมันจะเดือด ให้รอน้ำมันหยุดเดือดแล้วตักขึ้นเลยนะคะ น้ำมันเริ่มหยุดเดือดก็ให้ ค่อยๆช้อนขึ้นเลยค่ะ จะได้สวยงาม